นะ โอเคชื่อเล่นชื่ออะไรครับผม
ชื่อไมค์ค่ะ
ชื่อใหม่นะโอเคมาดูห้อง
ตอนนี้จะเป็นการ์ตูนของดิสนีย์นะคะ
โอ้โห
อันนี้จะเป็นเรื่องของเจ้าหญิงแอนนาเบลค่ะ แล้วก็จะมี
อืม
Frozen นะคะ
อืม
ตอนนี้จะเป็นเจ้าหญิง แอนนาค่ะ
เคยดูทุกเรื่องยังเนี่ย ดูเกือบทุกเรื่อง
ใช่ค่ะดูเกือบทุกเรื่องแล้ว ตอนนี้จะเป็นมู่หลานนะคะ ตัวนี้จะเป็นมู่หลานที่
ฉบับแอนิเมชัน
ใช้ ใช่ค่ะ จะเป็นฉบับแอนิเมชันนะคะ
อืม
แล้วก็จะเป็นเจ้าหญิงแอเรียลค่ะ
อืม เฮ้ย
มีหลายเรื่องเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้สนุกที่สุดคือลูก้านะคะจะเป็นลูก้าค่ะ
เรื่องไหน ลาลูก้า อ๋อ โอเค
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีหลายเรื่องเลยค่ะ จะเป็น Frozen
อืมปีเตอร์แพน
ภาคที่ 2ค่ะ แล้วก็มี The Toy นะคะ The Toy Story ค่ะ
โอเคโอเควับไปห้องอื่นได้ไหม
วาร์ปไปได้ค่ะ ตอนนี้จะเป็น
โอเค
เราสามารถวาร์ปไปห้องเพื่อนได้นะคะ
โอเคทำได้ทำได้สวยสวย วิดีโอขึ้นข้างบน